เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอลสดิมเพื่อนชาวกินล่องแม่ทุกคน วันนี้นะก็พบกับ Breakout สนามประลองมังกร Easy Build กันซีซั่นไดโนเสาร์นมก็หายไปค่อนข้างนานนะสำหรับเบรกนี้ ซึ่งรอบก่อนเนี่ยผมก็จำได้ว่ามันมาตอนช่วงประมาณต้นปีถูกไหมแล้วก็หายต่อมไปเลย ซึ่งซีซั่นก่อนเนี่ยก็เป็นซีซั่นไดโนเสาร์เหมือนกัน พอกลับมารอบนี้เนี่ยยังคงเป็นไดโนเสาร์ล็อกเป็นผลัดท้ายอยู่เหมือนเดิมนมดังนั้น step การเล่นเนี่ยยังคงเป็นสไตล์เดิมนะก็ไดโนเสาร์เนี่ยยังคงเล่นแบบจังหวะเหมือนเดิมเหมือนรอบก่อนเลยดังนั้นเซตในรอบนี้เนี่ยมันก็จะมีความคล้ายๆกับรอบก่อนนะแค่เปลี่ยนตัวปรับปรุงนิดๆหน่อยๆตามตัวที่อัพใหม่เข้ามาใน meta เนาะโอเคก็เปิดประเดิมผลัดแรกด้วยตัวของ Peppermint นมซับ Peppermint เนี่ยเดี๋ยวน้องก็จะวิ่งใช้ skill สุดท้ายได้แบบสบายๆแล้วก็ไปตุยตรงช่วงประมาณก่อนเข้า stage ที่2เนาะก็ถือว่าเป็นผลัดที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะฮะก็ผลัดนี้เนี่ยถ้ามีตัวแทนผมก็มองว่าน่าจะเป็นตัวของพังอุนกับสเต็กอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็น2ตัวนั้นเนี่ยอาจจะต้องใส่สมบัติเพิ่มระยะทางเพิ่มนะไม่งั้นระยะอาจจะสั้นไปนะอาจจะต้องใส่ขวดพุ่งเพิ่มเข้ามานะอย่างพังอุนอะไรเงี้ยส่วนสเต็กก็ใส่ขวดพุ่งเข้ามาก็น่าจะได้นะฮะเพราะว่าระยะ2ตัวนั้นมันสั้นกว่าตัวของเปปเปอร์มินต์ไงอันนี้ก็แนะนำประมาณนี้เนาะโอเคก็สำหรับเบรกนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเบรกที่กลับมาคล้ายๆกับรอบก่อนนะดังนั้นเรื่อง step การเล่นเนี่ยมันยังคงคล้ายๆกับแบบเดิมเนาะก็หลักๆเลยเบรกนี้ด้วยความที่เมื่อก่อนผมจำได้ว่ามันมี15ผลัดนะแต่ตอนนี้เนี่ยพอปรับ Breakout มาใหม่มันเหลือ10ผลัดถูกไหมมันก็มีการตัดด่านซึ่งไอการตัดด่านก็มีปัญหานิดนึงเนาะก็พูดถึง mechanic ของเบรกนี้ด้วยละกันเบรกนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่น2อย่างคือเราต้องเก็บเนื้อเพื่อเก็บ stack ลูกไฟนมให้ไอตัวมังกรไอข้างหลังเราเนี่ยมันทำการยิงลูกไฟทำลายสีขวางนะซึ่งมันก็จะได้แต้มเพิ่มนมอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของกองไข่ซึ่งไข่เนี่ยถ้าเราทำลายมันก็จะได้เยลลี่ออกมานะอันเนี้ยมันก็จะเป็น mechanic ที่ส่งเสริมกันเองนะก็คือบางจังหวะเนี่ยไอ้มังกรมันก็จะยิงทำลายกองไข่ได้พอดีก็จะทำให้เก็บเยลลี่เพิ่มได้ได้แต้มเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ปัญหาก็คือด้วยความที่เกมเขาตัดด่านมามันก็เลยทำให้จังหวะการเก็บเนื้อเนี่ยถ้าเราเก็บแบบไม่สนอะไรเลยเนี่ยมันจะมีปัญหาในช่วงด่านท้ายนะฮะก็คือเนื้อมันจะเกินมาประมาณ4ชิ้นนะดังนั้นในรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะหลบเนื้อทั้งหมด4ชิ้นผมก็จะหลบแบบผลัดละชิ้นละกันก็เดี๋ยวผลัดไหนหลบบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะค่อยบอกกันอีกทีนึงนะส่วนผลัดนี้ก็เล่นตามปกติไปก่อนนะจริงๆจะหลบตั้งแต่ผลัดนี้เลยก็ได้นะเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันส่งผลนับไปตั้งแต่ผลัดแรกเลยนะไปจนถึงผลัดท้ายเลยดังนั้นหลักๆเลยเนี่ยก็ต้องหลบทั้งหมด4ชิ้นนมแต่ว่า เดี๋ยวมันจะมีจุดที่แบบต้องบังคับหลบนิดนึงอ่ะก็เลยเป็นผลที่บางจุดเนี่ยผมก็เลยอาจจะยังไม่ได้หลบนะตอนนี้เนาะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะก็จบประมาณนี้เนาะจบที่570ล้านเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับ มาสู่ผลัดที่2กันต่อเนาะก็จะเป็นตัวของน้องเยลลี่ความฝันสำหรับน้องเยลลี่ความฝันเนี่ยผมก็เอามาทำหน้าที่แทนในตัวของน้องอมยิ้มเนาะแต่จริงๆในเซต top เนี่ยเขาก็ยังใช้อมยิ้มกันอยู่นะแต่ด้วยความที่ผลัดแรกผมเนี่ยค่อนข้างมาเกิดค่อนข้างที่จะสั้นกว่าเดิมเยอะนะถ้าเทียบกับเซตที่เคยเล่นที่ผ่านมาเนี่ยผลัดแรกค่อนข้างตุยเร็วกว่าเดิมนะแต่ว่าก็ด้วยความที่เปลี่ยนตัวเป็นเยลลี่ความฝันแทนดังนั้นเรื่องระยะทางเนี่ยมันก็จะพอๆกับเซตเดิมที่เคยเล่นไว้เนาะหรือใครจะเล่นผลัดแรกพีทแล้วเป็นผลัด2อมยิ้มก็ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นผลัดแรกพีทเนี่ยก็จะดึงระยะไปไกลแล้วก็อมยิ้มก็ดึงระยะไปไกลเหมือนกันก็จะไกลกว่าเดิมนิดหน่อยเนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าถ้าเกิดอยากใช้ก็ใช้ได้เนาะโอเคแต่ว่าถ้าเป็นน้องเยลลี่ความฝันเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดในตรงจุดนี้แล้วก็เล่นจังหวะประมาณนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ก็เลยเป็นผลที่ทำไมผมถึงใช้เป็นน้องเยลลี่ความฝันเนาะเผื่อใครไม่ได้ปั้นอมยิ้มด้วยเนาะก็มีน้องเยลลี่ความฝันมาทำหน้าที่แทนเนาะในกรณีที่เกิดไม่มีทั้งคู่จริงๆเนี่ยตัวที่พอทดแทนได้ก็น่าจะเป็นครีมโซดานะอันนี้เผื่อใครที่แบบไม่มีจริงๆเลยเนี่ยบางคนเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยช่วงนี้ครีมโซดาก็แจกจากการที่ login ผู้เล่นใหม่ถูกไหมมี quest ผู้เล่นใหม่ดังนั้นก็ใช้ครีมโซดาทดแทนได้ในกรณีที่ถ้าเกิดเพิ่งมาเล่นจริงๆอะไรงี้เนาะโอเคแต่ว่าแน่นอนมันจะสู้พวกตัวแบบอมยิ้มน้องเยลลี่ความฝันอะไรเงี้ยที่เป็นตัวแบบสายหมีโดยเฉพาะทางอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะโอเคเพราะในผลัดนี้เนี่ยจังหวะคลื่นกับวงเวทเนี่ยมันจะคอยทำหน้าที่ช่วยกันด้วยนะมันจะช่วยในหลายๆจุดที่เป็นแบบกองไข่อะไรเงี้ยมันจะช่วยทำลายเนอะซึ่งพอมันทำลายเนี่ยเราก็เก็บเยลลี่ได้ค่อนข้างดีขึ้นนะแล้วตัวน้องเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนพวกเยลลี่หมีอะไรเงี้ยให้กลายเป็นเยลลี่ประจำตัวของน้องซึ่งมันก็ทำแต้มได้เยอะขึ้นเนอะมันจะมีหลายจุดที่มีกองเยลลี่ค่อนข้างเยอะนะเลยเป็นผลที่ผลัดนี้เนี่ยก็ถือว่าทำแต้มได้ค่อนข้างดีเนอะอันนี้ก็จะวิ่งสั้นนิดนึงนะเพราะว่าช่วงด่านที่น้องวิ่งเนี่ยมันไม่ได้มี potion อะไรให้น้องเก็บเนอะแต่ว่าต่อให้วิ่งแป๊บเดียวเนี่ยด้วยความที่กองเยลลี่มันค่อนข้างเยอะไงดังนั้นน้องก็ทำแต้มได้เยอะอยู่แล้วเนอะโอเคผมขอโดดหน่อยเพื่อเอาแต้มเพิ่มละกันเนาะก็ต่อให้โดดไม่โดดเนี่ยมันก็เกิดจุดเดิมอยู่ดีสำหรับผลัดถัดไปนะผมก็เลยขอโดดเอาแต้มเพิ่มนะก็จบประมาณนี้เนอะจบที่689เนาะมาสู่ผลัดที่3กันต่อเนาะก็จะเป็นตัวของไซบอร์กคนดีคนเดิมของเราเนาะก็ยังคงอยู่นะยังคงไม่ไปไหนนะฮะเนื่องด้วยผมก็ไปลองมาบางตัวที่แบบคิดว่าพอแทนได้นะซึ่งมันก็แทนได้แหละแต่ปัญหาก็คือเป็นเรื่องของจังหวะ skill ท้ายที่ตัวถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะมันจะมีปัญหาคือมันต้องไปยื้อ skill บนแท่นอะไรเงี้ยมันต้องไปยื้อ skill ไอ้ตรงจุดแท่นสปริงอ่ะ ซึ่งถ้าเป็นไซบอร์กเนี่ยมันใช้ skill ท้ายทันได้สบายโดยที่ไม่ต้องยื้อไงเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงยังใช้เป็นไซบอร์กอยู่เนาะแต่ถ้าในกรณีที่จะใช้ตัวอื่นก็พอแทนได้อะไรเงี้ยก็จะมีน้องดรีมนะแต่ถ้าเป็นน้องดรีมก็อาจจะระยะสั้นกว่าไซบอร์กนิดนึงแต่ว่าจริงๆน้องดรีมก็ดีกว่านั่นแหละหรือจะเป็นตัวของพีทก็ได้แต่พีทก็ระยะจะค่อนข้างสั้นกว่าตัวอื่นเลยก็ถ้าเกิดจะใช้เป็นพีทเนี่ยอาจจะต้องใส่แบบขวดพุ่งใส่รองเท้าสเก็ตอะไรเงี้ยดึงระยะเพิ่มนิดนึงเนอะไม่งั้น ระยะอาจจะสั้นไปนะ หรือถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเนี่ยจริงๆมันก็ใช้ตัวอะไรก็ได้นะ เพราะว่า key หลักเลยเนี่ยก็คือเบรกนี้เนี่ยมันจะมีผลัดที่เป็นผลัด checkpoint อยู่ก็คือผลัด 2 กับผลัด 5 ถูกไหมผลัด 2 ก็คือผลัดเยลลี่หมี่นมคือต้องล็อกอยู่แล้วว่าไม่เป็นตัวของน้องอมยิ้มก็น้องตัวใหม่อะไรเงี้ยที่ใช้ได้ ส่วนถ้าเป็นผลัดทำลายเนี่ยก็คือผลัดที่ 5 เนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกหลักๆอยู่ 4 ตัวนมก็คือพ่อมดเลมอนลุงบาร์กแล้วก็มวยไทย ถ้าเป็นมวยไทยเนี่ยมวยไทยเลมอนลุงบาร์กอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า สามารถที่จะเกิดตรงช่วงประมาณปลาย stage ตรงด่านแคนยอนได้นะช่วงประมาณปลาย stage 4อะไรเงี้ยก็คือไปเกิดตรงนั้นได้ แต่ถ้าเป็นพ่อมดเนี่ยอาจจะต้อง strict เรื่องระยะนิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นพ่อมดเนี่ยจังหวะมันจะไม่เหมือนชาวบ้านไงเนื่องด้วยระยะก็สั้นกว่าด้วยนะดังนั้นพ่อมดเนี่ยมันต้องไปเกิดตรงช่วงด่านซุปขาวที่เป็นด่านทำลายพอดี ก็คือต้องไปเกิดตรงช่วงต้นด่านอ่ะดังนั้นเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงใช้เป็นไซบอร์กด้วยก็เหตุผลหนึ่งก็คือดึงระยะเพิ่มนม3-4เนี่ยค่อนข้างเป็นตัวทำหน้าที่ระยะสำคัญนะเพราะว่า 3-4เนี่ยมันเป็นตัวดึงระยะเพื่อให้ผลัดทำลายเนี่ยลงในจุดที่สวยนะถ้าผลัดทำลายลงในจุดที่สวยเนี่ยแต้มจะค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะจังหวะดีมาก แต่นี่ก็อย่างที่บอกมันแล้วแต่นะถ้าเกิดจะใช้ตัวไหนนะแต่เหตุผลที่ผมใช้พ่อมดหลักๆ ก็คือมันเล่นง่ายสุดไงก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า 3-4 ก็เลยต้องทำหน้าที่ดึงระยะไปไกลนิดนึงเพื่อดึงให้พ่อมดเนี่ยไปเกิดในจุดด่านทำลายด่านไอ้ด่านซุปขาวพอดีนั่นเองเนาะโอเคก็ไซบอร์กเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะเล่นค่อนข้างง่ายนะก็คือไม่ต้องยื้อ skill อะไรเนาะแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันต้องไปยื้อ skill ตรงแท่นแทมเบอรินพอดีนะอย่างน้องดรีมหรือตัวของน้องพีทอะไรเงี้ยผมก็ไปลองมามันก็ต้องไปยื้อ skill ตรงแท่นแทมเบอรินเนาะซึ่งถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่าด้วยความที่มันก็ทำระยะสั้นกว่าอย่างที่บอกด้วยนะมันก็เลยทำให้เป็นผลที่ผมก็เลยต้องใช้เป็นไซบอร์กเหมือนเดิมนั่นเองนะคือถ้าใช้ตัวอื่นอ่ะอย่างที่บอกถ้าเป็นพีทก็ต้องใส่ระยะเพิ่มอะไรเงี้ยส่วนน้องดรีมก็ได้แต่น้องดรีมเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าผัดสีจะใช้เป็นตัวไหนด้วยนะผมต้องดูผัดสีด้วยนะเพราะว่าต้องดูระยะนิดนึงเนาะอย่างที่บอก 3-4 เนี่ยมันสำคัญตรงดึงระยะเนี่ยแหละแต่หลังผัดที่ 6 เป็นต้นไปอันนี้จะไม่ค่อยซีเรียสมากเท่าไหร่ละมันจะมาซีเรียสตรงช่วง 5 ผัดแรกเนี่ยแหละ5ผัดแรกอันเนี้ยจะค่อนข้างสำคัญนิดนึงเนาะโอเคก็ลืมบอกไปนะว่ามังกรเนี่ยผมก็ยังคงเลือกเป็นมังกรสับปะรดนะเพราะว่ายังไงมังกรสับปะรดก็ยังดีกว่าเหมือนเดิมเนาะมันทำแต้มได้เยอะกว่านั่นเองเนาะเพราะว่ามันเอาไป combo กับพวกสายเยลลี่ได้ด้วยไงเพราะว่าผัดหลังๆเดี๋ยวมันจะมีเล่นสายเยลลี่ด้วยนั่นเองเนาะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะก็จบประมาณนี้เนาะจบที่597ล้านเนาะก็ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเก่าแต่ว่ามันก็ทำระยะได้ค่อนข้างไกลเนาะก็เลยแต้มอาจจะยังพอดูดีอยู่นั่นเองนะมาสู่ผลัดที่ 4 กันเนาะก็จะเป็นตัวของน้องพีทกันเนาะก็พีทเนี่ยอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆน้องจังหวะแบบไม่ได้ลงตัวใช้ skill ท้ายทันอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าที่ใช้พีทเนี่ยหลักๆเลยคือจุดตายน้องอ่ะมันจะค่อนข้างเป๊ะในจุดที่ผมต้องการพอดีแล้วก็บวกกับน้องพีทเนี่ย skill มันจะค่อนข้างเล่นง่ายในตรงจังหวะด่านนี้นะเนื่องด้วยน้องเนี่ยมันจะมีหลายจุดที่แบบมีกองไข่ถูกไหมซึ่งไอ้กองไข่เนี่ยมันจะมีหลายจุดที่แบบเราสามารถใช้ candy ในการทำลายได้พอดีแล้วก็บวกกับ skill น้องอ่ะมันขึ้นตรงจังหวะนั้นพอดีมันก็เลยทำให้สามารถทำลายกองไข่ในหลายๆจุดได้ค่อนข้างง่ายเนาะก็เลยเป็นผลที่ทำไมผมถึงใช้เป็นพีทเนาะบวกกับดึงระยะเพิ่มอย่างที่บอกเนาะซึ่งถ้าในกรณีที่ จะเล่นผัด5เป็นตัวทำลายตัวอื่นที่ไม่ใช่พ่อมดเนี่ยอันนี้คืออย่างที่บอกไปผมเล่นเป็นพ่อมดเนาะดังนั้นถ้าจะเล่นตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะต้องปรับปรุงเรื่องระยะนิดนึงเนาะขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ผัด5เป็นตัวไหนนะถ้าใช้เป็นพวกลุงบาร์กใช้เป็นพวกเลมอนพ่อมดอะไรเงี้ยไม่ใช่พ่อมดสิพ่อมดนี่จะต่างจากเพื่อนเลยถ้าเป็นลุงบาร์กเลมอนมวยไทยอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้มาเกิดตรงช่วงปลายด่านนี้แทนเนาะแต่ถ้าเป็นในกรณีที่ถ้าเป็นเล่นเป็นพ่อมดเนี่ยก็คือให้ 3-4 เนี่ยดึงระยะไปจนถึงช่วงต้นด่านถัดไปเลยนะอันนี้ก็คือความต่างเนาะแต่จริงๆทุกตัวมันจะมีจุดเกิดที่เหมาะสมของแต่ละตัวอยู่แหละก็ต้องเช็คให้ดีนะเลมอนกับตัวของพ่อมดเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างจะแบบซีเรียสเรื่องจุดเกิดพอสมควรเลยแหละเพราะว่าถ้าจุดเกิดไม่เหมาะปุ๊บมันจะค่อนข้างจังหวะการทำลายไม่ดีไงเพราะว่ามันต้องพึ่งปัจจัยอย่างอื่นไงมันจังหวะมันไม่ได้บังคับได้แบบลุงบาร์กอะถ้าเป็นลุงบาร์กมันยังพอบังคับจุดได้นะก็เลยแบบไม่ค่อยซีเรียสเท่าตัวอื่นนั่นเองนะในเรื่องจุดเกิดแต่ว่าจริงๆลุงบาร์กอะถ้าเกิดถูกจุดมันก็จะจังหวะดีเหมือนกันเพราะว่าจะได้ทำลายในตรงจุดที่ต้องการได้ไงก็นั่นแหละสายทำลายจะค่อนข้าง strict เรื่องจุดเกิดนิดนึงนะฮะพวกตัวผัด5เนี่ยอันเนี้ยก็ต้องดูให้ดีว่าเราใช้ตัวอะไรนะว่าเหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าใช้เป็นตัว 3-4 เป็นตัววิ่งสั้นหน่อยก็เปลี่ยนผัด5เป็นตัวลุงบาร์กมวยไทยอะไรเงี้ยก็ได้เนอะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบหรือแล้วแต่ว่ามีตัวไหนใช้ตัวนั้นนะ เพราะว่าไม่ได้บังคับนะแต่ที่ผมเล่นพ่อมดเพราะว่ามันเล่นง่ายสุดนะอย่างที่บอกมันเล่นง่ายสุดในบรรดาตัวทำลายทั้งหมดนะสำหรับพ่อมดคือมันก็ถามว่ามันง่ายขนาดนั้นไหมมันก็ยังแบบต้องกด skill เองในบางจุดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะแบบไม่ได้ยากนรกระดับลุงบาร์กนะ จริงๆมันจะมีดาร์กช็อคอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าเล่นนะแต่ว่าดาร์กช็อคด่านนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ด้วยจังหวะด้วยนะก็เลยเป็นผลที่เลยไม่ได้แนะนำดาร์กช็อคเท่าไหร่นะแต่จริงๆดาร์กช็อคถ้าเกิดมันจังหวะลงตัวมันก็พอเล่นได้นะทดแทนพวกสายทำลายได้เบรกวันเดอร์แคปรอบก่อนจริงๆก็ผมก็ไปลองดาร์กช็อคมามันก็ใช้ได้นะแต่ว่านั่นแหละเบรกวันเดอร์แคปมันไปแล้วช่างหัวมันนะฮะ <laughs> ไม่ต้องไปพูดถึงมันดีกว่าเนาะ รอบนี้เนี่ยตัวที่แนะนำหลักๆก็จะมีเลมอนพ่อมดแล้วก็ลุงบาร์กเนาะแต่ตัวที่แนะนำสุดๆก็จะมี2ตัวคือแบบ top 2เลยนะผมก็ให้ลุงบาร์กกับพ่อมดเนาะใครเล่นลุงบาร์กไหวก็เล่นลุงบาร์กได้เนาะแต่ว่าลุงบาร์กก็อาจจะต้องปรับอย่างที่บอกนะจุดเกิดจะไม่เหมือนกันเนาะส่วนถ้าเป็นพ่อมดเนี่ยก็เล่นสบายที่สุดละในบรรดาตัวทำลายทั้งหมดแต่ว่าอย่างที่บอกตัวจุดเกิดเนี่ยอาจจะต้องซีเรียสนิดนึงนะโอเคอันนี้จะเป็น skill สุดท้ายของผัดนี้แล้วเนาะแต่ว่าน้องก็จะได้ขวดเลือดมาต่อระยะเพิ่มเติมนะซึ่งน้องเนี่ยก็จะวิ่งต่อไปได้อีกหน่อยเนาะก็เข้าสู่ไอ้ด่านที่มันเป็นด่านซุปขาวนะซึ่งด่านนี้เนี่ยก็คือด่านสำหรับสายทำลายเลยเพราะว่าสิ่งกีดขวางเยอะมากเนาะโอเคก็น้องพีทเนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้ candy ได้อีกครั้งหนึ่งนะก็ให้ candy เนี่ยทำงานไปเนาะเพื่อที่จะได้แต้มเพิ่มเติมปิดท้ายนั่นเองเนาะก็พยายามเก็บเยลลี่อะไรให้เรียบร้อยเนาะโอเคจบประมาณนี้เนาะก็จบที่718ล้านเนาะนี่ขนาดมันไม่ได้ใช้ skill ท้ายทันอะไรจังหวะลงตัวหวือหวานะแต้มก็ยังจบเยอะสำหรับผัดนี้เนาะ มาสู่ผลัดที่ 5 กันนมก็เข้าสู่ผลัดสายทำลายกันอย่างที่บอกว่า key หลักของเบรกนี้เนี่ยจะมีหลักๆอยู่ 2 ผลัดก็คือผลัดที่ 2 กับผลัดที่5นมซึ่งเป็นผลัดสายเยลลี่หมีกับผลัดสายทำลายเนาะผลัดสายเยลลี่หมีเนี่ยมันยังพอแบบ ปรับเปลี่ยนได้ค่อนข้างง่ายนิดนึงนะคือตัวล็อกมันค่อนข้างชัดอยู่แล้วแล้วก็บวกกับระยะจากผลัดแรกเนี่ยมันส่งผลได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าเพราะว่ามันเป็นตัวต่อระยะผลัดเดียวไงแต่ผลัด5เนี่ยจะลำบากนิดนึงเพราะว่าตัวต่อระยะมี2ผลัดนมแล้วก็เราต้องเลือกด้วยว่าเราจะใช้ตัวไหนนะถ้าสมมติว่าจะใช้ลุงบาร์กใช้ตัวอื่นอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่พ่อมดอะไรเงี้ยก็ต้องปรับจุดเกิดใหม่หมดเลยไม่งั้นก็คือจังหวะการทำแต้มมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นมแต่ถ้าเป็นในกรณีที่พอเป็นพ่อมดเนี่ยมาเกิดตรงประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่ามันโอเคไงก็เลยใช้เป็นพ่อมดเนาะโอเคก็เดี๋ยวพ่อมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะหลบเนื้ออันนึงละกันเนาะเพื่อที่ให้จังหวะมันค่อนข้างดีเนาะอันนี้คือผมไปลองมาคือถ้าหลบอันนึงมันจะค่อนข้างลงตัวกว่านะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราต้องหลบเนื้อทั้งหมด4อันนะอ่ะที่บังคับต้องหลบเลยอ่ะคือ4อันเนาะผมก็จะหลบในผัดนี้อันนึงละกันแล้วเดี๋ยวผมก็ไปหลบผัดหลังๆอีกเพิ่มเติมอีกทีนึงละกันเนาะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่ได้มีหลบอะไรละแต่อย่างที่บอกถ้าใครจะหลบมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะหรือจะไปหลบช่วงผัดหลังแทนเลยก็ได้นะคือหลบได้หมดเนาะแต่หลักๆก็คือนับไว้ทดไว้ก็คือหลบ4ชิ้นถ้าไม่หลบ4ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องจังหวะสุดท้ายในช่วงด่านท้ายนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังแบบมากๆเลยนะเลยเป็นผลที่ต้องกำชับไว้นิดนึงว่าอาจจะต้องหลบเนาะเบรกนี้ก็อาจจะเล่นแบบถอดสมองแบบจ๋าๆเลยไม่ได้นะเพราะว่าบางผัดมาก็ค่อนข้างที่จะต้อง strict เรื่องจังหวะ strict เรื่องการเก็บเนื้อนิดนึงเนาะแต่นั่นแหละถ้าเป็นเซต top ก็คือมันจะซีเรียสยิ่งกว่านี้นะในเรื่องการหลบเนื้อเพราะว่ามันจะมีจุดหลบที่ชัดเจนกว่าเนาะแต่อันนี้คือผมก็พยายามแบบโน้ตไว้ให้แล้วว่าตรงไหนที่มันหลบได้บ้างหรือว่าต้องหลบกี่อันบ้างอะไรเงี้ยหลักๆก็คือหลบแค่4อันนะที่แบบต้องบังคับหลบนะนอกนั้นก็แล้วแต่ตามสะดวกนะจะไปหลบตรงไหนก็แล้วแต่นะ <laughs> แล้วรู้สึกว่าตรงไหนแบบหลบแล้วจังหวะมังกรยิงลูกไฟดีกว่าอะไรเงี้ยก็ไปหลบตรงนั้นแทนก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ความช่ำชองส่วนบุคคลนะซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ได้ช่ำชองเท่าไหร่นะผมก็หลบตามใจฉันนะรู้สึกว่าตรงไหนน่าหลบก็หลบตรงนั้นแหละ <laughs> ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นนะโอเคจริงๆตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากได้แต้มเพิ่มเนี่ยผมแนะนำว่าให้พยายามอย่าเก็บลูกไฟทุกลูกนะพยายามแบบหลบลูกไฟบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้น้องเนี่ยขึ้น skill แล้วทำลายสีขวางได้เยอะขึ้นกว่านี้เนาะแต่อันนี้ก็คือผมเน้นเล่นแบบ easy นะก็เลยไม่ได้หลบอะไรเนาะแต่ถ้าไม่หลบเนี่ยมันจะทำลายได้เยอะกว่านี้แล้วแต้มจะจบได้เยอะกว่านี้อีกเนาะโอเคก็จบประมาณนี้เนาะจบที่751ล้านเนาะอย่างที่เห็นว่าแต้มมันค่อนข้างเยอะนะอันนี้คือเล่นถือว่าค่อนข้างง่ายมากแล้วเนาะสำหรับพ่อมดเนาะโอเคเราไปต่อกันที่ผลัดที่6กันดีกว่านะครับโอเคมาสู่ผลัดที่6กันเนาะก็เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังกันแล้วเนาะก็ผลัดที่6ผมก็จะเป็นตัวของพลัมนมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆผลัด6เนี่ยจะใช้เป็นเครปก็ได้นะแถมเครปเนี่ยจริงๆดีกว่าด้วยแต้มดีกว่านมแต่ว่าปัญหาคือ ถ้าจะเล่นเป็นเครปเนี่ยมันจะดึงระยะไปไกลเกินไปนะฮะถ้าเล่นเครปเนี่ยพอมันดึงไกลๆเกินไปปุ๊บมันจะมีปัญหากับผัดที่ 7 ก็เลยเป็นผลที่ทำไมผมถึงใช้เป็นพลัมนั่นเองเนาะก็พลัมเนี่ยมันก็มีปัญหาในตัวของมันนิดนึงนะก็คือพลัมเนี่ยมันจะไปหยุด skill ตรงจุดที่มันเป็นแบบไอ้มังกรมันยิงกองไข่พอดีแล้วทีนี้เนี่ยมันดันยิงไม่หมดเนาะก็เลยต้อง save candy ไว้ครั้งหนึ่งนะเพื่อใช้ทำลายกองไข่เนาะโอเคปัญหานี้ก็คล้ายๆกับไอ้ตรงด่านทะเลสาบทางช้างเผือกที่เล่นในชิงถ้วยก่อนหน้านี้เนาะก็คือพลัมมันไปหยุด skill พอดีแล้วมันไปเก็บรองเท้ากระโดดถูกไหมอันนี้ก็คล้ายๆกันนะอันนี้คือมังกรมันยิงทำลายไปก่อนแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดไงแล้วมันก็ทำลายได้ไม่หมดอย่างที่เห็นนะก็เลยต้อง save candy มาใช้ทำลายช่วยนะไม่งั้นก็จะชนนะฮะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่อันนี้ก็คืออย่างที่บอกถ้าผัด5เนี่ยหลบลูกไฟถูกไหมนอกจากแต้มจะเยอะขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผัดนี้เนี่ยใช้เป็นเครปก็จะค่อนข้างลงตัวเล่นง่ายกว่าด้วยนะคือไม่เชิงเล่นง่ายกว่าหรอกต้องพูดว่าแต้มมันจบได้เยอะกว่านะฮะแล้วก็ไม่มีปัญหาแบบจุดเมื่อกี้นะ อันนี้เผื่อใครที่จะอยากเล่นเครปอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะหลบตรงลูกไฟตรงผัด5ได้ในช่วงด่านท้ายนะในช่วงจังหวะท้ายอ่ะมันก็จะทำให้ผัดเนี้ยเล่นเครปแล้วก็จะไม่ดึงระยะไกลเกินไปด้วยก็ถือว่า win-win นะแต่ว่ามันเป็นจุดที่ต้องมีเทคนิคไงซึ่งมันก็จะขัดกับหลักการ easy ของเรา <laughs> ก็เลยเป็นผลที่ว่าอ่ะก็เลยต้องเปลี่ยนตัวแทนก็เลยหวยมาลงที่พลัมแบบนี้นะโอเคเนาะแต่ว่าถ้าใครจะใช้ตัวอื่นก็คืออย่างที่บอกมันสามารถใช้ตัวอื่นทดแทนได้เยอะแยะนะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากปวดหัวจริงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบอยากเล่นจังหวะนี้เหมือนเดิมแต่ว่าไม่อยากเล่นพลัมอะไรเงี้ยก็เล่นกล้วยแทนได้นะก็เล่นกล้วยก็ได้ระยะใกล้เคียงกันนะเผื่อในกรณีที่ถ้าเกิดใครแบบไม่อยากเล่นพลัมอะไรเงี้ยมันก็พอมีตัวที่จะทดแทนได้อยู่นั่นเองเนาะโอเคก็พลัมเนี่ยมันจะมาถึง potion ตรงนี้พอดีเนาะซึ่งมันก็ทำให้น้องอ่ะใช้ skill ปิดท้ายได้อีกทีนึงนะก็เลยทำให้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะใช้ skill ได้ค่อนข้างสบายเนาะซึ่งเอาจริงๆผมไปลองก่อนหน้านี้ที่เป็นเครปอ่ะมันแอบมีปัญหานิดนึงนะก็คือเครปอ่ะมันจะต้องโดดยื้อหน่อยนะซึ่งผมก็แอบแบบ fail นิดนึงตรงที่เครปมันแบบเหมือนจะใช้เลือดเยอะกว่าชาวบ้านหน่อยอ่ะ <laughs> น้องแอบใช้เลือดเยอะกว่าชาวบ้านนิดนึงนะก็เลยแอบรู้สึกว่าลำบากไปหน่อยแต่ว่านั่นแหละเนาะอันนี้ก็เผื่อใครที่จะเล่นเครปอะไรเงี้ยก็ระวังระวังไว้หน่อยนะอาจจะต้องโดดยื้อนิดนึงนะแต่แล้วแต่จังหวะด้วยอ่ะแล้วแต่จังหวะด้วยนะฮะโอเคก็เดี๋ยวพลัมเนี่ยมันจะขึ้น skill ท้ายได้แบบสบายๆเนาะก็ไม่เชิงสบายหรอกมันก็ขึ้นพอดีแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต้องโดดยื้ออะไรเนาะโอเคก็ปิดท้ายไปเนาะก็พยายามโดดเก็บเยลลี่นิดนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้มันกองไข่มันก็ทำลายได้พอดีเนาะโอเคก็จบประมาณนี้เนาะจบที่629ล้านเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผัดถัดไปกันดีกว่านะครับโอเคมาสู่ผัดที่7กันก็จะเป็นตัวของลุงสเต็กเนาะสำหรับลุงสเต็กเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าผัดก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่พลัมเนี่ยสมมติเล่นเป็นเครปหรือเล่นเป็นตัวที่วิ่งไกลกว่าตัวของพลัมมาเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงก็คือลุงสเต็กเนี่ยมันจะไปเก็บขวดเลือดเล็กปิดท้ายเกินมาเนาะซึ่งมันก็จะทำให้ผัดนี้เนี่ยแต้มไม่ได้ขึ้นมาเยอะเท่าไหร่นะแล้วก็ผัดถัดไปเนี่ยแต้มจะหายประมาณ20ล้านเลยนะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงใช้เป็นตัวที่วิ่งสั้นลงนะในตรงผัดที่6เพื่อไม่ให้ผัด7อย่างลุงสเต็กเนี่ยวิ่งไปไกลเกินไปนั่นเองเนาะ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสจริงๆก็ ถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสเลยอ่ะไม่ได้ซีเรียสเรื่องแต้มเลยอ่ะก็จริงๆจะเล่นตัวอะไรก็ได้นะจะใช้ตัวอะไรก็ได้เนาะไม่ได้ซีเรียสมากอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละมันผมอยากให้แต้มมันเยอะขึ้นนิดนึงไงอยากให้มันแต้มเยอะขึ้นนิดนึงก็เลยหวยมาลงที่ประมาณนี้เนาะก็เลยทำให้ตัวของผัด6เนี่ยมันก็เลยเล่นเป็นพลัมแทนเพราะว่าพลัมมันวิ่งไม่ไกลเท่าเครปนั่นเองเนาะโอเคก็ตัวลุงสเต็กเนี่ยจะมาถึงด่านที่มีตัวของ bonus time พอดีเนาะซึ่งมันก็จะเป็นโบนัสอันเดียวเลยนะของด่านนี้นะมันก็จะคล้ายๆกับไอ้ด่านวังลำไยที่มันจะเป็นจุดขึ้นโบแบบบังคับเนาะแต่ว่าด่านนี้ก็จะมีแค่ตรงเนี้ยตรงเดียวเลยนอกนั้นก็ไม่มีละ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่มีโบนัสให้ขึ้นแล้วนะฮะซึ่งถ้าเป็นรอบก่อนที่ผมเล่นผมก็เล่นเป็นนางฟ้าถูกไหมจริงๆนางฟ้าก็ยังเล่นได้นะก็ลองถ้าใครอยากเล่นนางฟ้าก็เล่นได้นะฮะเพราะว่าจริงๆนางฟ้าก็ยังถือว่าทำแต้มได้ดีนะในกรณีที่เอามาเล่นตรงผัดนี้เพราะว่ามันได้เยลลี่จาก bonus time ไงก็ยังทำแต้มได้เยอะอยู่นั่นเองเนาะโอเคก็เดี๋ยวผัดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะหลบเนื้ออีกสักชิ้นหนึ่งละกันอ่ะก็ทดไปนะผมหลบตรงผัดพ่อมดไปแล้ว1ชิ้นถูกไหมก็เดี๋ยวหลบตรงผัดนี้อีกชิ้นหนึ่งก็เท่ากับว่าหลบไป2ชิ้นนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องทดไว้เพราะเดี๋ยวอย่างที่บอกมันจะมีปัญหากับตรงผัดท้ายนะถ้าเกิดไม่หลบเลยนะก็เลยเดี๋ยวจะหลบสักชิ้นหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวหาจุดหลบได้ละกันอ่ะเดี๋ยวผมจะหลบตรงประมาณข้างหน้าละกันมันจะมีจุดที่มันมีแบบเนื้อหลายชิ้นอยู่อ่ะเดี๋ยวไปหลบตรงข้างหน้าแทนนะโอเคเดี๋ยวผมหลบตรงเนื้อตรงข้างหน้าอันนี้ละกันเนาะอันหนึ่งนะฮะโอเคหลบได้ละก็โน้ตไว้นะว่าตอนนี้เราหลบไปแล้ว2ชิ้นเนาะคืออย่างที่บอกว่าการหลบเนื้อค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะเพราะว่าถ้าไม่หลบเลยเนี่ยเนื้อไอตัว stack ของมังกรอ่ะมันจะเกินมา4อันนะฮะซึ่งพอมันเกินมา4อันอ่ะมันจะมีปัญหาคือมันจะไม่ยิงตรงกองจังหวะไข่พอดีซึ่งแต้มมันจะหายแบบค่อนข้างมหาศาลเลยก็เลยเป็นผลที่ว่าต้องหลบนะแต่ถ้าใครแบบชิลๆฉันไม่ได้สนว่าแต้มจะหายอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องหลบก็ได้นะมันแค่แต้มหายแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลกับเรื่องจังหวะเนาะโอเคอ่ะก็ใช้ skill ปิดท้ายไปสำหรับผัดสเต็กเนาะว่าผัดลุงก็จะค่อนข้างเล่นสบายนิดนึงนะโอเคก็จบประมาณนี้เนาะจบที่678ล้านเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผัดถัดไปกันดีกว่านะครับมาสู่ผัดที่8กันเนาะก็จะเป็นตัวของน้องแคนดี้โคนนั่นเองก็แคนดี้โคนเนี่ยจริงๆถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยมันก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะคุณสามารถใช้ตัวอื่นได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นแคนดี้โคนเนี่ยแต้มจะเยอะมากกว่านั่นเองนะโอเคก็จะสังเกตว่าตรงเนี้ยมันจะมี potion เล็ก1ขวดพอดีเนาะซึ่งก็จะให้แคนดี้โคนเก็บไปเนาะก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าในกรณีที่ผัด6เป็นตัวที่วิ่งไกลกว่าตัวของพลัมเนี่ยมันจะทำให้ผัด7ผัดสเต็กเนี่ยดึงระยะมาจนเก็บตัวของขวดเลือดอันนี้นมซึ่งมันจะทำให้แต้มของผัดเนี่ยมันลดลงนะก็เลยเป็นผลที่ทำไมผมถึงให้ตัวของสเต็กเนี่ย ตุยก่อนถึงขวดเลือดตรงนี้เนาะผัดนี้ก็จะได้ขวดเลือดไปซึ่งพอผัดนี้ได้ขวดเลือดไปแล้วมันมาเกิดตรงเนี้ยมันจะเก็บเยลลี่ได้ค่อนข้างเยอะกว่านะแล้วแต้มก็จะค่อนข้างบีบขึ้นมาเยอะกว่าเนาะก็ประมาณนี้เนาะที่เป็นเหตุผลเนาะก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียสมากจริงๆก็สามารถที่จะให้ผัดสเต็กก็คือเก็บไปเลยก็ได้นะแต่ว่าผัดนี้ก็อย่างที่บอกว่าแต้มก็จะลดลงไปค่อนข้างเยอะนะฮะคือถ้าผัดนี้เป็นผัดที่เก็บได้เนี่ยแต้มมันจะขึ้นมาประมาณ 20-30 ล้านเลยนะซึ่งถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะกว่าเดิมเยอะนะอันนี้ตอนที่ผมไป test มาก็คือตอนที่แบบวิ่งไปไกลกว่านี้ผัดนี้ไม่ได้ตรงขวดเลือดอันนั้นนะคือแต้มมันจบประมาณแบบ เกือบเกือบ700เองอะแต้มมันหายไปค่อนข้างเยอะนะอย่างที่บอกอันนี้ก็เลยเป็นผลที่ให้ผัดนี้มาเกิดตรงนี้จะดีกว่านั่นเองเนาะโอเคก็เดี๋ยวผมจะหลบเนื้ออีกสักชิ้นหนึ่งแล้วกันในผัดนี้เนาะก็ด้วยความที่ผมขี้เกียจนับเยอะนะก็เลยเดี๋ยวจะหลบผัดละชิ้นละกันเนาะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้แบบซีเรียสมากก็หลบแบบก่อนหน้านี้มาก่อนก็ได้เนาะหรือจะไปหลบผัดหลังก็ได้นะแต่ว่าผัดหลังมันหลบยากนิดนึงนะจุดหลบมันค่อนข้างยากหน่อยก็เลยมาหลบตรงช่วงก่อนหน้านี้จะดีกว่านั่นเองนะโอเคก็เดี๋ยวจุดที่ผมจะหลบเนี่ยมันจะมีจุดที่เป็นเนื้อ4อันตรงนี้เนาะผมก็หลบไปอันหนึ่งเนาะก็โดดข้ามหัวมาเลยนะโอเคอันนี้เราหลบไป3ชิ้นแล้วเนาะก็เดี๋ยวทดไว้นะฮะก็คือตอนนี้เราต้องหลบทั้งหมด4ชิ้นนะเราหลบไป3แล้วเพราะตอนนี้เดี๋ยวผมจะไม่หลบละกันเดี๋ยวผมจะไปหลบอีกทีก็คือผัดถัดไปเนาะมันจะมีจุดที่โดดหลบง่ายอยู่ในผัดถัดไปนะก็เลยให้ผัดนี้ก็คือเก็บไปตาม ปกติไปเลยละกันเนาะโอเคเพราะว่าเราหลบไปอันนึงแล้วไงก็ตอนนี้เราเข้าสู่ด่านท้ายแล้วเนาะจะสังเกตว่าผัด Candy Cone ก็คือแต้มก็ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันค่อนข้างวิ่งในตรงจุดที่มันเป็นแบบเยลลี่เยอะนะฮะมันก็เลยทำให้ดึงประสิทธิภาพได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองเนาะ ผู้ดาวก็ค่อนข้างเยอะนะอันนี้ก็ใช้เป็นตัวของเครื่องบินดินแดนดาวด้วยแต่จริงๆถ้าเกิดใครมีฝนดาวตกอะไรเงี้ยใช้แทนลูกโป่งจะดีกว่าเนาะโอเคจบประมาณนี้เนาะก็จบที่729เนาะเกือบเกือบ730เนาะแต้มก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ มาสู่ผัดรองสุดท้ายกันกับผัดที่9ก็จะเป็นตัวของ Whipping Cream เนาะสำหรับผัด Whipping Cream เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตตรงมังกรเนาะจะสังเกตว่า stack ไอ้ตรงพลังงานเนี่ยมันจะเกินมา1เนาะเพราะว่าอันนี้เราหลบเนื้อไปแล้ว3ชิ้นถูกไหมเท่ากับว่าเราต้องหลบเพิ่มอีก1ชิ้นเนาะก็จะสังเกตยังไงว่ามันเกินมาเท่าไหร่ก็คือนั่นแหละไอ้ตรงเกตมันเกินมากี่อันก็คือเราก็ต้องหลบเท่านั้นเนาะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดไม่หลบเลยเนี่ยมันจะมีปัญหาในช่วงด่านท้ายก็คือด่านนี้แหละมันจะมีบางจุดบางกองที่ไอตัวเนื้อถ้าเราเก็บมาครบพอดีอ่ะมันจะยิงทำลายกองไข่พอดีแบบนี้เนาะคือมันจะมีกองไข่ตรงช่วงแบบเป็นช่วงๆนะซึ่งถ้าเกิดผมไม่หลบเลยเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือมันจะยิงลูกไฟก่อนแล้วเราจะไม่ได้ตัวของเยลลี่ตรงกองไข่ตรงนี้เนาะก็เลยเป็นผลที่ว่าต้องหลบเนื้อทั้งหมด4ชิ้นเนาะเพราะว่าถ้าเก็บมาทั้งหมดแบบครบเกลี้ยงเลยเนี่ยมันจะเกินมา4อันเนาะซึ่งไอการเกินมา4อันตรงเนี้ยมันจะทำให้ตัวของมังกรเราอะมันยิงไม่ตรงกับกองไข่แล้วแต้มจะค่อนข้างหายแบบเยอะมากนะอันนี้คือข้อสำคัญเนาะก็เลยเป็นผลที่ทำไมต้องแบบหลบมาบ้างนะฮะถ้าไม่หลบเลยก็อย่างที่บอกว่าแต้มจะหายไปค่อนข้างเยอะนั่นเองนะโอเคอันนี้เราก็หลบไปละอันนึงอย่างที่บอกเนาะก็ตอนนี้ก็คือเก็บตามปกติแล้วไม่มีอะไรละต่อจากนี้ก็คือเล่นตามปกติได้เลยนะไอ้ตรงเนื้อเนี่ยถ้าเกิดใครที่แบบกลัวลืมหลบอะไรเงี้ยก็ทดไว้นะอย่างที่บอกไปหลบไว้ตั้งแต่ผัดแรกๆเลยก็ได้หรือจะหลบในช่วงบางผัดแบบที่ผมทำก็ได้อะไรงี้นะคือช่วงผัดแรกๆมันก็หลบง่ายกว่าไงแต่ว่าที่ผมยังไม่หลบเพราะว่าคือผมก็ขี้เกียจไปนั่งนับนะฮะ <laughs> คือถ้าหลบตั้งแต่ผัดแรกๆบางทีมันลืมไงก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะเล่นไป นับไปมันก็อาจจะแบบมีโอกาสลืมได้ผมก็เลยแบบมานับตรงช่วงแบบผัดครึ่งหลังอะไรเงี้ยตั้งแต่ผัด5เป็นต้นไปอะไรเงี้ยผมก็เลยมานับผัดหลังๆเป็นหลักนั่นเองเนาะโอเคก็ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเพราะว่าเราหลบมาค่อนข้างครบแล้วนั่นเองนะเนี่ยมันก็จะยิงทำลายได้ซึ่งแต้มเนี่ยถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยแล้วบวกกับไอ้มังกรสับปะรดเนี่ยมันยิงแล้วได้ชิ้นส่วนเยลลี่ด้วยนมซึ่งชิ้นส่วนเยลลี่เนี่ยก็เป็นตัวช่วย boost แต้มเพิ่มเติมนะดังนั้นมันก็เลยเป็นผลที่ทำไมมังกรสับปะรดมันก็ยังคงดีกว่าตัวของมังกรไอ้มังกรแดงอยู่ดีนะเพราะว่านั่นแหละมันมาส่งผลกับผัดหลังๆด้วยเพราะว่าผัดหลังมันเป็นตัวเน้นสายเยลลี่เยอะทั้ง candy cone ทั้ง whipping อะไรเงี้ยมันใช้ตัวของมังกรสับปะรดคุ้มกว่าไอ้ตัวมังกรแดงนั่นเองนะแต่ถ้าใครแบบอยากเล่นสนุกสนุกก็เล่นมังกรแดงก็ได้นะมังกรแดงก็เล่นสนุกดีนะผมก็เคยลองเล่นอยู่มันก็จริงๆถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสมากมันก็แค่แต้มแบบต่างกันนิดหน่อยอะแต่ว่าใครที่แบบอยากเล่นเปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ยก็ใช้มังกรแดงได้นะก็ด้วยความที่เบรกนี้ผมก็ อาจจะลืมอธิบายตรงมังกรไปเนาะ <laughs> เหมือนผมลืมอธิบายไปเลยอะแต่ว่านั่นแหละก็จะเกิดใครที่เคยดูคลิปเก่าก็น่าจะพอแบบคุ้นๆเคยๆกันนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเตรียม skill สุดท้ายเนาะซึ่งมันขึ้น skill ท้ายได้สบายๆอยู่แล้วนะถึงแม้ว่าจะใส่จอกมาก็ไม่เป็นไรเนอะมันขึ้น skill ได้ค่อนข้างเป๊ะอยู่แล้วถ้าเกิดใครที่ไม่อยากใส่จอกอะไรเงี้ยก็ได้นะก็เลือดจะเหลือๆหน่อยแล้วก็ชนได้ประมาณทีหนึ่งเนาะโอเคผมก็ปล่อยให้มันตุยไปเนอะเพราะว่าเราจะได้ขวดพุ่งปิดท้ายดึงระยะเพิ่มเติมแล้วก็เก็บตัวของช่อดอกไม้อัตโนมัตินั่นเองนะโอเคจบประมาณนี้หนมจบที่601ล้านเนาะเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันกับผัดไดโนเสาร์กันดีกว่านะครับ โอเคมาสู่ผัดสุดท้ายกันกับผัดไดโนเสาร์นมซึ่งผัดไดโนเสาร์เนี่ยจริงๆถ้าเกิดอยากได้แต้มเยอะขึ้นเนี่ยผัด whipping กับผัดตัว candy cone เนี่ยผมแนะนำว่าให้โดดไกลๆหน่อยก็ดีนะมันจะดึงระยะได้ไกลขึ้นนะเพราะจะทำให้ผัดไดโนเสาร์ไปได้ไกลขึ้นเก็บเยลลี่ได้เยอะขึ้นนะมันจะไปถึงกองที่มันมีปาร์ตี้หมีชมพูได้พอดีอะแต่นี่คือผมไม่ได้โดดอะไรเยอะไงมันก็เลยอาจจะวิ่งสั้นกว่าหน่อยเนอะก็คือเกิดเร็วขึ้นนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะก็ทำแต้มได้เยอะอยู่ดีนะไม่ได้ส่งผลเรื่องจังหวะการใช้ skill อะไรมากมายเนอะโอเคก็ตัวของไดโนเสาร์เนี่ยที่ล็อกหลักๆเลยคือไข่ชุบนะไข่ชุบเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ามันจะทำให้ใช้ skill ปิดท้ายได้อีกทีหนึ่งพอดีถ้าไม่ใส่ไข่ชุบเนี่ยแต้มหายแบบบานเบอะเลยนะฮะส่วนสมบัติเนี่ยถ้าเกิดอยากได้แต้มเยอะก็คือต้องใช้เป็นเซตหมีเซตนี้นะก็คือเซตเดิมเลยแหละคือจริงๆน้องก็คือจังหวะมันแทบจะเหมือนเดิมเลยแหละแค่อาจจะแบบอาจจะจุดเกิดอาจจะสั้นกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าผมก็ปรับจังหวะมาจากเดิมค่อนข้างเยอะนะแต่จริงๆโดยภาพรวมอะเซตไม่ได้ต่างจากรอบก่อนมากนะฮะอารมณ์การเล่นมันคือ feel เดียวกันเลยแค่แบบอาจจะปรับระยะให้สั้นลงนิดนึงเพื่อให้แต่ละผัดทำแต้มได้เยอะขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งผัดนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาจริงๆไปได้ไกลกว่านี้แต้มจะขึ้นมาประมาณแบบ 10-20 ล้านบวกๆเลยนะแต่ว่าอันนี้คือผมไม่ได้ดึงระยะไปเพิ่มไงก็แต้มอาจจะหายไปหน่อยหนุ่มแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะตอนที่ผมเล่นมาเซตนี้ก็สามารถทำแต้มได้แบบเกิน 7,000 ล้านนะค่อนข้างเล่นง่ายเลยนะก็ถือว่าอย่างที่บอกรอบนี้เนี่ยผมกลับมาใช้พ่อมดและสำหรับผัดสายทำลายนะเพราะว่าผมกลัวว่าบางคนก็จะแบบอาจจะกรี๊ดกันกับผัดลุงบาร์กได้นะซึ่งส่วนตัวผมก็กรี๊ดเหมือนกัน <laughs> ส่วนตัวก็กรี๊ดกับลุงบาร์กเหมือนกันก็เลยอะละไว้ในฐานที่เข้าใจละกันก็คือเอาจริงๆนะตอนที่เล่นใน Wonder Crab อะคือสงสารลุงแกนะฮะแบบคือลุงแกตั้งแต่ buff มาไม่ได้ buff มาสิตั้งแต่อัปเดตเข้ามาไม่ได้เล่นไม่ได้ลงคลิปเลยลงคลิปรีวิวเสร็จลุงแกก็หายไปจากสารระบบเลยไม่เคยโผล่อีกเลยก็เลยเป็นบทที่ทำไมผมถึงหยิบแกมาเล่นในตัวของ Wonder Crab นะแต่พอเป็นเบรกรอบนี้ผมรู้สึกว่ามันเล่นยากกว่า Wonder Crab ด้วยก็ส่วนหนึ่งแล้วก็บวกกับยังใช้พ่อมดมันก็ค่อนข้างลงตัวเหมือนกันนะก็เลยเป็นผลที่อ่ะก็ปัดตกลุงบาร์กไปละกันลุงบาร์กก็คงเข้า category ตัวที่คงไม่ได้หยิบมาเล่นอีกแล้ว <laughs> คงประมาณนั้นนะโอเคก็เดี๋ยวตัวของไดโนเสาร์เนี่ยมันได้ potion เล็กแล้วก็บวกกับไข่ชุบนะดังนั้นน้องจะใช้ skill ปิดท้ายได้อีกทีนึงแบบพอดีพอดีเนาะก็ถือว่าผัดนี้เล่นไม่ยากมากนะแต่อาจจะยากที่ด่านนิดนึงนะถ้าไม่ชินด่านเนี่ยอาจจะชนได้นะอันนี้ก็ต้องระวังหน่อยเนาะโอเคก็เก็บตัวของเนื้อไปนะซึ่งไอ้จริงๆจังหวะนี้เนี่ยแอบเสียนิดนึงนะเพราะว่ามันทำลายได้ไม่หมดนะนั่นแหละอย่างที่บอกถ้าเกิดผัดก่อนหน้าเนี่ยดึงระยะมาไกลขึ้นอ่ะจังหวะมันจะดีกว่านี้นะแต่อันนี้คือผมไม่ได้ยื้ออะไรไงมันก็เลยทำให้มันอาจจะมีบางจังหวะอาจจะขัดนิดนึงนะแต้มก็จะหายไปหน่อยเนาะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะก็พยายามอย่าให้ไอไดโนเสาร์ตัวบนมันกัดเราได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวแต้มหายเนาะโอเคปิดท้ายไปเนาะก็จบที่ 1,056 นมแล้วก็พุ่งปิดท้ายจากความสามารถของไข่ชุบนะก็จบที่ 1,072 ล้านนมถ้าสมมุติว่าดึงระยะมาไกลกว่านี้ในผัดก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะจบเกือบๆ 1,100 ได้เลยเนาะสำหรับผัดนี้เนาะ โอเคก็จบกันไปแล้วหนมสำหรับ Breakout สนามประลองมังกร Easy Build เนอะคะแนนสุทธิรอบนี้ก็จบที่ 7,038 ล้านเนาะก็อาจจะดูแต้มหายไปเยอะนิดนึงถ้าเทียบกับเซต top นะเพราะถ้าเซต top ก็ 7,500 ล้านเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเซตเล่นง่ายตามสไตล์เรานะโอเคก็ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยหรือใครมีคอมเมนต์หรือมีความคิดเห็นอะไรเนี่ยหรือคิดว่าผัดนี้ลงแทนได้นะพี่อะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย